สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้าเลาะเข้าป่าเข้าดงจ้าบรรยากาศฝนตกลิ้นจ้า ประมาณบ่ายสองเลยจ้าพี่น้องยายเพิ่งแล้วเวียกจ้า เพื่อนฮอดพี่น้องบ่ได้เข้าป่าสองมื้อแล้วจากเลยมื้อนี้ก็เลยสิเข้ามาเบิ่งจ้า ว่ายายสิมาแล้วบ่มาจากพิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลหัวข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าอยู่ท่าตะนาเด้อจ้า มาทารุ่นกับยายเด้อจ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานยายพอแล้วจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดเผิ่งเขาใหญ่เด้อจ้ะนี่ เลือตาเพิ่นจ้ะเพิ่นเขามาสามสี่อุ้มแล้วจ้ะ นี่จ้ะ แกงแสบแกงหวานจ้ะพี่น้อง ปาดดอกหนึงเลือตาเพิ่นจ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะนี่ มาแล้วจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ งามเนาะจ้ะ อุ้ย มึงยายสิปาดตีนเพิ่นก่อนเนาะจ้ะ นี่จ้ะงามๆเลยจ้ะ ไปสองดอกจ้ะมื้อนี้ ถ้ารุ่นต่อว่าสิมาอีกบ่จ้า ยายสิเปิดให้เบิ่งจ้ะเหลือตาเพิ่นเด้อจ้ะนี่ มันแข็งอยู่จ้ะ งามเลยจ้ะพี่น้องแกงได้อยู่จ้ะ แข็งอยู่จ้ะแกงได้จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า แต่เพิ่นบานก็แกงได้คือกันละจ้ะ ตัวใหม่ให้เสือเพิ่นเนาะจ้ะ ขามัน พี่น้องเพิ่นเขาก้อนย่ายเลยจ้ะย่ายมาประมาณบ่ายสองเลยจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ แค่นี้ จุ่มเพิ่นจ้ะนี่แต่ว่าก็แกงได้อยู่จ้ะตัวนี้ ปฏิเสธได้แต่จุ่มนั่นละจ้ะมันหลายแห้งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แกงได้อยู่จ้ะจุ่มนี่ มันในพี่น้อง เฮ็ดเผือกจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆบางไหนจ้ะนี่ เขาเบิดจ้ะนี่ เฮ็ดเสือเพิ่นเนาะจ้ะ เฮ็ดดอกเดียวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เขาเบิดจ้ะ นี่มาจ้ะนี่ หนึ่งดอกนี่มาละจ้ะผลห้ามเพิ่นเลยนี่ นี่จ้ะ เขาเบิดเลยจ้ะ นิดหน่อยดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยบ่ได้จ้ะพี่น้อง มีแนวกินเพิ่นเนาะจ้ะ ขอเม็ดกอกระเว้นพอดอกจ้ะพี่น้อง เสือเพิ่นเนาะจ้ะ พออีกดอกหนึงเลยจ้ะนี่ แซ่บคือกันเด้อจ้ะยังงามอยู่จ้ะท้องเห็นปะจ้ะ แกงได้จ้ะดอกที่ห้าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีกก็จ้า เพิ่งไข่จ้า งามอยู่จ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี้คือสิบ่ได้จ้ะพี่น้องมันเฒ่าจ้ะนี่ นี่จ้ะบ่เอาเนาะจ้ะนี่เฮ็ดเสือเพิ่นจ้ะ ตามมาน้ำยาอีกดอกหนึ่งจ้า นี่จ้ะ งามเลยจ้ะ จ้ะ เพิ่งไข่จ้า พี่น้องได้ยินเสียงนกบ่จ้ะ เขาบายกระบายโอ้เขามาหามาปลากระบายสองเลยจ้ะพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่ายายสิได้แกงบ่เนาะจ้ะมื้อนี้แล้วเลี้ยวแล้วงานอยากมาตอนไหนก็มาแล้วจ้ะยาย เบิ่งหาของยายจ้า ริมทาตะนาแล้วจ้ะพี่น้อง มาสวยๆก็หมานอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกจ้ะเห็ดละโงก บ่ได้หลายก็ได้จีมอยู่เนาะจ้ะ น่ามาจ้ะพี่น้อง สิได้แกงน้ำเพิ่นอยู่เด้อยายมาสิอันบ่ายสองก็สิได้แกงอยู่เด้อจ้ะนี่ มื้อนี้พี่น้องยายบ่ได้มาสองมื้อ บานงามอยู่จ้ะหักเพิ่นน้ำเพิ่นเนาะจ้ะนี่ ก็คือเก่าละจ้ะเป็นเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แกงได้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ ยายบ่ได้มาสองมื้อจ้ะพี่น้อง ยายมาเก็บมันนั่นก็ได้อยู่จ้ะมันหัก ยายก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ แกงได้อยู่จ้ะเพราะตกดีแห้งจ้ะพี่น้อง โตได้เอาบ่ได้กับป้าไปเป็นไปเสือเนาะจ้ะนี่ แกงได้อยู่จ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่มาจ้ะนี่ งามๆเลยจ้ะ แต่ว่าเหลือจูมเพิ่นอยู่จ้ะสองจูมมาเอาน้ำยาย มันมาจ้ะนี่ เหลือจูมเพิ่นสองจูมจ้ะพี่น้อง โอ้ยายก็บ่ได้มา นี่จ้ะ ยายบ่ได้มาสองมื้ออีหลีแล้วจ้ะพี่น้อง คันแต่ติดธุระเนาะจ้ะ ฝนก็ตกลิ้นแห้งหลายยายก็เลยบ่อยากมา ยายก็ฮู้อยู่ว่าเห็ดออกแต่ว่าฝนก็ตกแห้งจ้ะ ยายสิเอาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ใต้ใต้ไม้ เห็นบ่จ้ะนี่ ไข่หนึ่งจ้า หาปลาเผาคือเก่าละจ้ะมาคำแห้ง นี่สิแกเบิ่งเด้อจ้ะนี่ โงกเหลืองจ้ะ เพิ่งข้ามจ้ะพี่น้อง ข้ามอยู่จ้ะ มีดอกเดียวเท่านี้บ่จ้ะ เดี๋ยวยายเลี้ยเบิ่งก็จ้ะ พออีกแล้วจ้าพี่น้องลิปสติกจ้ะพี่น้องลิปสติก นี่จ้ะ โอ้มาช่วยกับมันอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ลิปสติกจ้า มันจะงามบ่จ้ะพี่น้อง ลิปสติกจ้าลิปสติก จ้ะ งามบ่จ้ะเนี่ย เออยายมานละบาดเนี่ย อีกดอกหนึ่งจ้ะ เพิ่งไข่จ้ะ ตามมากับยายอีกดอกหนึ่งจ้า มาจ้ะพี่น้อง ท้องดอกหน่อยจ้ะ ตามมาอีกจ้ะพี่น้องยายเร็วเห็นแล้ว ปาด นี่ยายเชียอันนี้แกงให้เบิ่งด้วยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ยายติดธุระมาออกมาจากบ้านกับบ่ายสองเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไอ้ที่ห้าดอกจ้ะอยู่นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้าผึ่งไข่จ้ะ แกงได้อยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อยู่นี่ได้สองดอกเด้อจ้ะพี่น้อง ผึ่งดำจ้า นี่ตัวนี้ จ้ะดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า ผึ่งดำจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า คนละครึ่งจ้ะ ขากระเนาเนาะจ้ะ สมบูรณ์ประกอบจ้ะแต่ว่าแกงได้คือกันจ้ะ ปาดพี่น้องเมื่อในดอกนี้มันดอกใหญ่แท้ พี่ยายจะเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะแกงได้บ่ ปาดยังงามอยู่จ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ โอ้ยงามอยู่จ้ะ แดงเฮ็ดผึ่งแดงแดงหน่อยจ้ะ เล็กสติกอีกสองแท่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะสองแท่งจ้า งามอยู่จ้ะ ก็ว่าละเฮ็ดปลายฤดูเนาะจ้ะ ได้มาแล้วเด้อจ้ะเตรียมตาแล้วจ้ะยายจะอวยเมื่อจ้ะพี่น้อง แหน่พี่น้องติดกับทางเด้อจ้ะนี่ ไป ได้สิปาดให้เบิ่ง แน่จ้ะนี่ ไงบ่จ้ะ โอ้ยเต็มตายายเลยบาดนี่ ติดกับทางจ้ะพี่น้อง อืมจ้ะ ลกไปจ้ะ มากับยายอีกดอกหนึ่งยายเข็นไปอีกเลยจ้ะดอกหนึ่งเนี่ย โอ้ย จ้ะ งามบ่พี่น้อง จ้ะนี่ เพิ่นบ่เอาเนาะจ้ะมันติดทางเพิ่นบ่อยากได้จ้ะพี่น้อง สิเมื่องูเมื่อได้จ้ะนี่ แล้วไปเถิดรุ่นสรุปผลงานอยู่รถเด้อจ้ะ ไปจ้าอวยไปหารถจ้ะ เว้นคำคอยแล้วจ้ะพี่น้องสี่โมงกว่าแล้วเนาะจ้ะสี่โมงแรกนี่จ้ะ บ่แม่นสี่โมงเช้าจ้ะ ยายกับเขาป่าหาเห็ดประมาณบ่ายสองครึ่งจ้ะมาหอดป่าเนาะจ้ะ บ่ายสองยังอยู่บ้านอยู่จ้ะ ได้มาทางทาตะนาเด้อจ้ะเดี๋ยวยายจะเอาให้เบิ่งเขาสิว่ายายตัวก็ได้ นี่จ้ะ สะพานขวามจ้ะ ละยายหาริมปลายย่างเด้อจ้ะพี่น้อง ยายกะมานชุดยอดอยู่จ้า เดี๋ยวยายไปสรุปผลงานอยู่รถเด้อจ้ะไปหอดรถยายสิ สรุปผลงานให้เบิ่งมานบ่มานจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะกระทะ กระถางน้อยเนาะจ้ะ ง้ออยู่จ้ะนั่นยายบ่เอาดอกจ้ะ เห็นบ่จ้ะนั่น พุ่นจ้ะโพดโพดโพดอยู่ง้อยใหม่ตัวนั้นจ้ะ อยู่ทาตะนาจ้ะทางขอบทาตะนาจ้ะนี่พแลนไปจ้ะ เพราะว่ายายสิไปทำบุญอยู่ไร่เรือบ่อนี่จ้ะพี่น้อง ถึงสิเอาเกาเพิ่นบ่ได้ดอกจ้ะ ให้จ้ะไปสรุปผลงานอยู่รถจ้ะ ถ้ายางไปหารถเด้อจ้ะบ่จอดรถเดี๋ยวยายสิพาไป จอดอยู่ไสเนาะจ้ะพี่น้องว่า ทางย่างขึ้นไปหารถจ้ะจากกันทาตนะไปจ้ะฮอดรถเลยจ้ะพี่น้อง พอจะว่าย้ายตัวจ้ะตะเวนคำข่อยเพิ่นจะเห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะรถย้ายจะจอดจ้ะ เดี๋ยวมาสรุปผลงานน้ำยายเด้อจ้ะหมานอยู่ตาเต็มจ้าจ้ะ เป็นเห็ดเผิงเขาใหญ่เด้อจ้ะ แล้วก็มีเห็ดละโงกคือกันจ้ะเห็ดละโงกก็ได้หลายอยู่จ้ะ สิบสี่สิบห้าจูมจ้ะ ก็มีดอกบานน้ำจ้ะตานี่มีเห็ดเผิงเขาใหญ่ มีเห็ดละโงก เห็ดเผิงดำ เห็ดเผิงไข่จ้ะ อยู่หมานกับหมานแห้งจ้ะเต็มกระตาเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่พูดจ้ะตาก็บ่น้อยไปใดเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าสวัสดีจ้า